สนับสนุนโดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม กลับมารับชมกันต่อกับการนำเสนอธุรกิจนวัตกรรม เพื่อค้นหานิลมังกรตัวที่ 3 ของประเทศไทย จากช่วงที่แล้วทีม A+ Solution ได้นำเสนอเอาไว้อย่างเข้มข้น
ใน3เดือนเนี่ยเราอยากจะดันขึ้นไปได้ถึง6ล้านนะครับซึ่งปีต่อไปเนี่ยเราจะทำให้ได้30ล้าน
หนักแน่นและเต็มที่
และสุดท้ายนะครับผมจะขอเป็นว่าต่อไปนี้จะไม่มีนะครับแค่นี้พี่รับไหมสำหรับยางมะตอยขอบคุณครับ
แต่ต่อจากนี้เตรียมรับแรงกระแทกที่อาจจะทำให้เขาต้องสะเทือน
ขอบคุณครับ
โอ้โห5 นาทีเหมือนจะไม่พอกับการเล่าเรื่องราวของยางมะตอยนะครับเพราะนั้นอ่ะ นี่เป็นช่วงเวลาของการสาธิตครับคุณ
ครับผมยางมะตอยในวันนี้นะครับเราเตรียมแบบหยาบกับแบบละเอียดมาให้ดูนะครับทีนี้ครับทางทีมงานผมเนี่ย request มาอยากจะขอเชิญพี่เชียร์นะครับลองร่วมเทยางมะตอยนะครับอยากให้ทราบว่ามันใช้ง่ายถึงขนาดที่คนไม่เคย
หัวหน้าครับ
คุณจะเหมาะกับการใช้แรงงานที่สุดในตรงนี้
มีครับ
อันนี้เขาอยากให้คุณร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการทำยางมะตอย
ได้
ครับผม
มาครับ
อันนั้นยางมะตอยอันนี้ยางไม่รู้ใจตัวเองเลย
<laughs> คนละอย่างกันครับ
ครับ
โอเคเราอยากจะสร้างบ้านไปด้วยกัน
เอาละ
อุ้ย
กรรมการผู้ที่ไม่เคยหยิบจับงาน
อยาก
ครับ
หนักอะไรมาก่อนเลย
แล้วนี่ลงไปเหรอลูก เหมือนโอริโอบดเลยอยากกินอ่ะ
ครับ ใช่ครับ
โอเคมันเป็นยางมะตอยนะ
นี่เหรอลูก นี่เหรอคะ
ลักษณะของยางเรานะครับมันจะไม่ได้เหนียวเหมือนยางมะตอยถุงที่แกะออกมาจากถุงนะครับแล้วก็เกลี่ยยาก
มันไม่เหมือนยัง แล้วเกลี่ย
ตรงเนี้ยเราจะสามารถเกลี่ยได้ง่ายปรับระดับได้ง่ายนะครับผมใช้งานง่ายทีนี้พอเราเกลี่ยเสร็จแล้วเราทำการบดอัดนะครับมันก็จะออกมาเป็นพื้นผิวยางมะตอยที่เราต้องการเลยครับ
อ๋อปกติเวลาเราทำพื้นผิวยางมะตอยที่เราคุ้นเคยก็จะมีร้อนร้อน
ครับ ใช่ครับปกติจะใช้ความร้อนครับ
ร้อนร้อนเหนียวเหนียว
ค่ะ
ครับ
โอเค
ฮะ
ดีดี
ตกใจ
ดีดีดี
ฮะ
ผมมาตกใจคุณนี่แหละ
ตื่นเต้นแทนพวกเขาอะ
เคาะให้มันมีความแน่น
นี่เหรอแค่นี้เหรอคะ ได้ยังคะ อ๋อ
ครับ
คุณจะบอกว่างานบ้านผู้หญิงก็ทำได้
ใช่ครับ
มันจะดูไม่ใช่งานที่แบบต้องใช้แรงอะไรเยอะขนาดนั้นเดี๋ยวนะ ได้ไหมลูกได้ไหมค่ะ โอเค
โอเค
ครับผม
เสร็จแล้ว
เรียบร้อยใช่ไหมครับ
เรียบร้อยแล้วครับผม
เอาล่ะทีนี้เราเห็นการสาธิตมาแล้วลองมาดูซิว่าคณะกรรมการแต่ละท่านมีมุมมองหรือมีคำถามอะไรเพิ่มเติมครับ
คำถามแรกรับคนงานเพิ่มไหมคะ
เขามีอยู่แล้วเขามีพอแล้ว
ไม่กล้าจ้างครับ
ยางมะตอยเย็นในสายตาของออเติ้ลเป็นยังไงครับ
มุมมองของคนทั่วไปอ่ะมองยางมะตอยคือร้อนแน่นอนไม่มีใครมองยางมะตอยเย็นแล้วคุณกำลังบอกคุณ add value ให้กับการใช้แก้ pain point หลายๆอย่างคุณคิดว่าของคุณเนี่ยดีกว่าทั้งหมดที่พูดมาไหมในมิติราคาความคงทนความรวดเร็วความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม4ข้อนี้คุณตอบได้ไหมว่าคุณดีกว่าของอื่นยังไงที่เป็น traditional
ผมพูดได้เลยว่ายางมะตอยเย็นเนี่ยคือเราช่วยสิ่งแวดล้อมมากกว่าเนื่องจากเราไม่ได้ใช้พลังงานเนาะแต่ว่าในเรื่องของความคงทนความรวดเร็วเนี่ย ถ้าเราเทียบกับคอนกรีตนะครับตัวนี้เราอาจจะเสียเปรียบนิดนึงเพราะว่าคอนกรีตเป็นวัสดุที่อาจจะทำได้คงทนกว่าเร็วกว่าแล้วก็ เหมือนแก้ปัญหาได้ไวกว่าครับคือบางทีเนี่ย ต้องตอบว่าบ้านคนทั่วไปครับเขาอาจจะไม่ทำชั้นพื้นยางมะตอยเป็นวัสดุที่มีความให้ตัวถ้าชั้นพื้นทำไม่ดีมันจะมีการแตกครับแต่ว่าคอนกรีตเนี่ยถ้าไม่รับแรงเยอะบางคนก็สามารถเทขึ้นไปหนาๆได้เลยครับ ตรงนี้ก็ยังเป็นข้อเสียเปรียบอยู่ครับ
ถ้าอย่างนั้นแนะนำให้ทำเป็นการเปรียบเทียบเลย
ครับ
แล้วให้ผู้บริโภคเห็นเลยว่าคุณมีข้อดีตรงไหนจุดด้อยตรงไหนแล้วผู้บริโภคจะเลือกเองแต่จุดสำคัญที่สุดคือปริมาณน้อยก็ทำได้ซึ่งปกติเนี่ยไม่ได้นะเทคอนกรีตก็ต้องใหญ่พอสมควรจะเป็นงานอุดเล็กๆหรือว่าพื้นที่จำกัดไม่มีใครรับอยู่แล้วอันนี้น่าจะเป็นจุดแข็งแล้วก็ปัจจุบันนี้เนี่ยหลายๆคนอยู่บ้านเนี่ยเขามักจะอยากทำอะไรด้วยตัวเองและสะดวกรวดเร็วฉะนั้นช่องทางในการจำหน่ายเผื่อไว้เลยนะว่าถ้าคนสนใจอยากทำออกรายการไปปุ๊บเขาจะซื้อที่ไหนยังไม่มีบอกเลยนะตอนนี้
ครับ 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 ครับครับผม
แล้วมีคนที่ทำผลิตภัณฑ์ แบบนี้มีไหมในท้องตลาดเนี่ย
ในท้องตลาดยังไม่มีครับครับผม
พอสมมติว่าเรามารายการนี้คนดูแล้วเอ้ยอยากซื้อ
ครับ
มันก็จะมีหลาย ๆ แบรนด์เรียงกันเลยอะทำยังไงให้เขารู้สึกว่าแบรนด์เราอะมันแตกต่างจากแบรนด์ยางมะตอยโคมิกซ์ยี่ห้ออื่น เพราะเขาก็ใช้โคมิกซ์เหมือนกันไง
ตรงนี้ผมมองไปที่คนทำงานนะครับเป็นกลุ่มผู้รับเหมาเราอาจจะต้องจัดอบรมนะครับหรือว่าเข้าไปคุยให้เซลล์ไปคุยหรือมีการสาธิตแล้วก็รวมกลุ่มเขามาดูครับเพื่อให้เขาทำความเข้าใจกับทางผู้บริโภคอีกทีนึงครับ
โหกว่าจะจัดอบรมมันจะโตทัน3 เท่าไหมคะ คือมันใช้เวลานะ
ครับ ครับ
Innovation ของคุณอยู่ตรงไหน อยู่ตรง process หรืออยู่ตรงตัวสุดท้ายออกมา
process เนี่ยจะเป็นเรื่องของเครื่องผลิตละแต่ว่าผมมองว่าอยู่ที่ตัวสุดท้ายครับว่า product ที่ออกมาเนี่ยมันมีการใช้งานที่แตกต่างกันครับ
แต่มันก็ทำถนนเหมือนกันสุดท้ายออกมาไม่ว่าจะเป็นร้อนเย็น มันก็จะออกมาเป็น
ครับ
ถนนได้เหมือนกัน เป็นพื้นได้เหมือนกัน เรียบได้เหมือนกัน
ครับ แต่ว่า
ก็ไม่ต่างสิ
ครับแต่ว่าเราจะให้ฟังก์ชันที่ต่างกันครับอย่างเช่นที่ผมยกตัวอย่างว่าเป็นทางเดินฟุตบาทนะครับมันมีถนนอย่างที่เชียงใหม่จะเป็นถนนคูเมืองนะครับจะมีต้นไม้แล้วก็บางทีมันเป็นช่วงที่เป็นดินนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวเวลาเดินเนี่ยผมไปสังเกตดูเราทำโครงการกับเทศบาลนครเขาจะเดินลงจากฟุตบาทเข้าไปที่นี่ผมมองว่าตัวนี้มันจะมาเติมเต็มคล้ายๆกับท่านที่กทมทำครับก็คือว่าทำให้น้ำยังลงไปดูแลต้นไม้ได้แล้วก็สามารถเดินได้ด้วยเป็นอีกฟังก์ชัน
สิ่งที่ผมเห็นคือลายของคุณสวยกว่า
ครับ
บนถนน ราคาคุณก็สูงกว่าเขาตั้ง80 บาท
ครับ
เพราะฉะนั้นมันต้องจับขึ้นมา upper นะทีนี้ ในการที่คุณจะไปจับตลาดคุณบอกว่าคุณจะเริ่มต้นที่เชียงใหม่ก่อน
ครับ
200 กว่าคน200 คนนั้นเป็นใครนะครับ
ครับ200เนี่ยคือเราไปหาข้อมูลมาครับว่าผู้รับเหมาที่เป็นเกี่ยวกับพวกจัดสวนกับ landscape ครับรวมๆกันแล้วก็กลุ่มสถาปนิกออกแบบงานที่เป็นงาน hardscape ครับ
โอเคเพราะฉะนั้นก็จะเป็น segment niche market อย่างนี้ไป
ครับ
นะฮะที่มีอยู่วันนี้เนี่ยที่เราเจอกับผู้รับเหมาที่ทำสวนเนี่ยต่อคนที่เขาซื้อต่อเราต่อเดือนต่อปีนี่มันเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ผมต้องเรียนตามตรงว่ายังไม่ได้คุยเลยครับ
ลอง
ครับ
เดาเลยสิ
ผมคิดว่าถ้าให้ อย่างน้อยๆเลยครับประเมินแบบ minimum เลยคือน่าจะ2 เดือน1งานครับ
2 เดือนสักถึงเท่าไหร่
2 เดือน1 งานประมาณสัก100,000ครับ
50,000 100,000
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าได้มา200คนเราได้มาสักครึ่งหนึ่งคือได้มา100คนคูณด้วย 100,000ก็10
ครับ ครับ
ล้าน
ครับ
เพราะฉะนั้นเป้าหมายต้องทำให้ได้ 50%
ครับ
หาให้เจอ200ปิดการขายให้ได้ครึ่งหนึ่งทำไงอ่ะ
ก็ต้องทำราคาสู้เลยครับว่าขอเปลี่ยนวัสดุได้ไหมจากเดิมเขาอาจจะใช้หินโรยแต่เราบอกว่าตอนนี้เรามี advance ลองไหมเราทำราคาที่เราอาจจะไม่ได้มีกำไรมากแต่ว่าอยากนำเสนอให้เขาลองใช้ก่อนครับ
โอเค
ถามต่อนิดนึงนะคุณบอกคุณจะขยายอย่างเมื่อกี้มีทีมขายกี่คน
ตอนนี้มีผมกับน้องวิศวกรอีก1คนครับเป็น2คนครับ
มีแค่2 คน
ครับยังมี 2คน
คุณจะทำอย่างเมื่อกี้
ครับ
คิดว่าทำได้ไหมคะเนี่ย
น่าจะ ยากอยู่เหมือนกันครับ
ไม่เพราะรายการนี้คือเน้นโต3 เท่า
ครับ
ถ้าคุณทำให้กรรมการมั่นใจไม่ได้ว่าคุณจะโตให้โอกาสคุณตอบอีกทีคุณจะทำได้ไหม
ครับ ทำได้ครับครับผม ครับ เราจะขายยังไงให้แบบมันโตหรืออะไรเงี้ยซึ่งจริงๆตรงนี้เป็นสิ่งที่เราต้องโฟกัสเพื่อให้แบรนด์มันโตจริงๆแล้วมันเป็นคอหลักเลยของการดำเนินธุรกิจนี้ครับผมสุดท้ายนี้เนี่ยถ้าผมได้เข้ารอบ8ทีมนะครับผมจะทำให้ได้เหมือนที่ผมได้สัญญากับคณะกรรมการไว้เลยครับผม
อย่างที่ทราบกติกากันดีนะครับคุณผู้ชมก็คือว่าเรามีคะแนนเต็ม500คะแนนจากคณะกรรมการซึ่งก็จะมีคนละ100คะแนนเราจะเปิดโอกาสให้ผู้แข่งขันได้ลองลุ้นสักหนึ่งคนแล้วดูซิว่าคะแนนที่คุณได้เนี่ยเท่าไหร่ คุณอยากจะดูคะแนนของกรรมการท่านไหนเป็นพิเศษครับ
อาจารย์เอครับ
โอ้คุณอยากจะดูจากอาจารย์เอ
ทีมผมแอบอยากรู้คะแนนของอาจารย์ A ครับผมมากที่สุดครับเพราะว่าตั้งแต่ทำเวิร์กช็อปมาเนี่ยเราเห็นเลยว่าสิ่งที่เราอ่อนที่สุดนะครับ เป็นเรื่องของ branding นะครับผมก็หวังลึกๆว่าอาจจะได้มากกว่าที่คิดไว้ครับ
โอ้โหเอาแล้วถือว่าไม่น้อยนะฮะ 85 คะแนนนี่ถือว่าไม่น้อย
ครับผม
ถามอาจารย์ A ดีกว่าครับว่า 85 คะแนนอาจารย์ A มองยังไงครับ
ตอนนี้เรารู้สึกว่าแบรนด์เขาอาจจะ ยังหาทิศทางตัวเองไม่ได้ว่าเอ้ยเขาจะอยู่ตรงไหน จะยังไงอะโคมิกซ์มีคนใช้แล้วเราจะนิยามสินค้าเราด้วยคำอื่นดีไหมที่มันไม่ซ้ำกับคนอื่นจริงๆของเขาไม่ซ้ำกับคนอื่นแต่คำว่าโคมิกซ์มันมีคนใช้แล้วดังนั้นอาจจะต้องเป็นโจทย์ที่เอาไปดูว่าเอ๊ะเราจะนิยามคำใหม่อะไรไหมบางครั้งอะค่ะการสร้างแบรนด์มันอาจจะไม่จำเป็นต้องยึดติดถ้าสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่คนอื่นเขาทำมาแล้วเราไม่เหมือนเขาเราสามารถปฏิวัติความคิดเขาได้ไงถ้าเราจะเป็นนวัตกรรมเราต้องกล้าเปลี่ยนค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ แล้วตกใจเรารู้สึกว่าเราก็ยังรู้ตัวแหละว่าเรายังทำได้ไม่ดีแต่พอคะแนนออกมาปุ๊บคิดไว้ว่าเลขต้องมีเลข4เลข5เหมือนถ้าตัดเกรดก็คือดีด็อกแน่นอนอะไรเงี้ยคิดอย่างนั้นเลยประมาณนั้นแต่ก็ยังคิดว่าเขาให้มากเกินกว่าสิ่งที่เราสมควรได้รับอยู่วันนี้ผมมีความหวังนะครับว่าผมจะเข้ารอบนะครับก็ต้องขอแรงสนับสนุนจากทุกคนด้วยครับ
โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะครับสำหรับทีม A Plus Solution ที่คว้า 85 คะแนนแรกจากอาจารย์ A คะแนนตั้งต้นที่ทำให้เขามีโอกาสลุ้นเพื่อเข้าสู่รอบต่อไป แต่ยังเหลืออีกหนึ่งทีมในกลุ่ม C ที่พร้อมจะชิงโอกาสนี้ไปด้วยกัน
ไปกันต่อครับคุณผู้ชมครับและทีมต่อไปเขาให้นิยามตัวเองว่าเขาคือธนาคารครับแต่ไม่ได้รับฝากเงินนะครับแต่เขาเก็บสุขภาพและฝากความหวังที่สัตว์เลี้ยงจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนี่คือทางเลือกใหม่ของการรักษาสัตว์เลี้ยงแสนรักของคุณครับและนี่ก็คือเพชร จีเน็กซ์
ก็หวังว่าเมื่อเข้าไปสู่ในห้องส่งแล้วผมจะสามารถนำเสนอในข้อมูลที่ผมมีและสามารถสื่อสารไปยังท่านคณะกรรมการทุกท่านได้อย่างครบถ้วนและสมบูรณ์ครับ ก็มั่นใจในระดับหนึ่งครับ ทุกท่านครับท่านเคยหรือไม่ครับว่าท่านมีน้องหมาน้องแมวแล้วต้องจากท่านไปโดยท่านไม่มีโอกาสในการช่วยเหลือเขาเลยผมในฐานะที่เป็นสัตวแพทย์มาเกือบ30 ปีผ่านเหตุการณ์แบบนี้มานับครั้งไม่ถ้วนครับ มันเป็นความรู้สึกที่หดหู่มากในการเห็นสัตว์เลี้ยงที่เรารักษามาต้องจากไปอย่างเช่นน้องโซล่าที่เห็นในภาพนี้ครับเขาเป็นเชื้อไวรัสไข้หัดสุนัขติดขึ้นสมองทำให้เขาเป็นอัมพาตไม่สามารถจะลุกเดินได้นอนอยู่บนเตียงเหมือนกับรอเวลาที่จะจากไปนะครับผมได้ไปปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญทางด้านสเต็มเซลล์เพื่อที่จะนำสเต็มเซลล์มาใช้ในการรักษาเขา เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจมากว่าสุดท้ายผมสามารถที่จะยื้อชีวิตเขากลับมาได้ สามารถทำให้เขากลับมาเป็นลูกสุนัขตัวน้อยๆที่มีความสุขอีกครั้งหนึ่ง เจ้าของสัตว์เลี้ยงมีรอยยิ้มกลับมาได้ สำหรับหมอหนึ่งคนนั่นคือความภาคภูมิใจที่สุดที่เราจะรู้สึกได้ครับ นั่นจึงเป็นที่มาที่เป็นแรงบันดาลใจของผมและทีมในการจัดตั้ง PetGene X นะครับซึ่งเป็นโครงการให้บริการธนาคารสเต็มเซลล์เพื่อสัตว์เลี้ยง เพื่อที่เราจะได้นำกลับมารักษาเขาในวันที่เขาเจ็บป่วย ในวันที่เขาต้องการ ตัวผมเองหรือหลาย ๆ ท่านอาจจะเคยสงสัยว่า stem cell banking ที่เก็บไปเนี่ยเอากลับมาใช้ในการรักษาได้จริงหรือไม่ น้องโซล่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีมากว่าผมใช้แล้วเขากลับมาช่วยในการรักษาได้จริง นอกจากนั้นยังมีรายงานทางด้านวิชาการอย่างมากมาย ในการใช้สเต็มเซลล์ให้เห็นประสิทธิภาพ ในการรักษาโรคต่างๆ ทั้งในสุนัขและแมว แม้กระทั่งในโรค SLE ซึ่งเป็นโรคที่ร้ายแรงมากๆ หลาย ๆ ตัวต้องเสียชีวิตนะครับไม่ว่าจากด้วยโรค หรือด้วยยาที่ใช้ในการรักษาโรคที่มีผลข้างเคียงอย่างมาก เช่นสเตียรอยด์ในโดสที่สูงนะครับก็มีรายงานว่าสเต็มเซลล์สามารถมาใช้เพื่อประกอบการรักษาในการรักษาโรคนี้ได้เช่นเดียวกัน ชี้ให้เห็นประสิทธิภาพของสเต็มเซลล์ซึ่งมีศักยภาพนะครับสเต็มเซลล์จริงๆแล้วเก็บได้จากหลายแหล่ง ไม่ว่าจะเป็นจากตัวของสายสะดือ ซึ่งมีข้อจำกัดว่าต้องเก็บเฉพาะตอนแรกคลอดเท่านั้น สามารถเก็บได้จากไขมันและไขกระดูก ซึ่งจำเป็นจะต้องวางยาสลบเพื่อผ่าตัดและเก็บ sample เหล่านี้ PetGene X จะมาเปิด solution ใหม่ในการสามารถเก็บสเต็มเซลล์ได้ง่ายๆ จากเลือดแค่เพียงเหมือนกับเจาะเลือดตรวจสุขภาพทั่วไปเลยครับทำไมเราถึงทำได้ เพราะว่าเรามีนวัตกรรมในการสร้างอาหารเลี้ยงเซลล์แบบชนิดพิเศษที่ปลอดภัย และมีอัตราการเจริญเติบโตของเซลล์มากขึ้นถึง 40%ซึ่งเราจด Trade Secret แล้วนะครับ นอกจากนั้นในระหว่างที่เราขนส่งตัวอย่างมาที่แลบเราใช้น้ำยาชนิดพิเศษที่ทำให้มีอัตราการรอดชีวิตของเซลล์มากกว่า 90% เท่านั้นยังไม่พอครับที่เด็ดของเราก็คือว่าเรามีนวัตกรรมพิเศษของเราที่เป็นเทคนิคในการคัดแยกสเต็มเซลล์ที่มีอยู่เพียง 0.01% ในเลือดออกมา แล้วมาแบ่งตัวเพิ่มจำนวนทำให้ได้ผลผลิตสเต็มเซลล์ในจำนวนมาก ซึ่งเราก็จด Trade Secret ตรงนี้แล้วเช่นเดียวกันนะครับสิ่งที่ผมจะฝากไว้สุดท้ายก็คือว่าชีวิตทุกชีวิตมีคุณค่าที่ประเมินค่าไม่ได้ การที่เราจะมีถือโอกาสนั้นไว้ในมือของเรา มันไม่ดีกว่าหรือ ก่อนที่โอกาสนั้นจะหมดไป ที่เราไม่มีโอกาสที่จะซื้อ หรือแม้กระทั่งจะยื้อชีวิตสัตว์เลี้ยงที่เรารักไว้ได้ด้วยมือของเราครับ ขอบคุณครับ
อ่า
ผมเชื่อว่าตรงนั้นจริง ๆ มันน่าจะทำได้ดีกว่านี้ แต่ณสถานการณ์นั้นนั่นคือดีที่สุดละที่ผมทำได้ แต่สิ่งที่ผมรู้สึกดีก็คือว่า key message หรือเนื้อหาหลักที่ผมต้องการจะส่งให้กับกรรมการและผู้ฟัง ผมได้ส่งให้หมดแล้วใน1 นาทีที่เหลือนั้นสั้น ๆ ครับ
นับว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่น่าจับตามองมากๆเลยล่ะครับ และเชื่อว่ากรรมการแต่ละท่าน คงมีคำถามอยู่ในใจไม่น้อยเลยทีเดียว แต่ช่วงหน้าจะดุเดือดและฟาดฟันขนาดไหน
เราคาดหวังมากกว่านั้นและเราคาดว่าเมื่อถึงในวันนั้น
แต่ถ้าคาดหวังมากกว่านั้นแล้วทำไมถึงไม่กล้าตั้งเป้ามากกว่านั้น กลัวเหรอ
กลัวครับ
ถ้ากลัวก็ไม่ต้องมาแข่ง
สักครู่เดียว